กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ 3G 4G และ Wi-Fi ทุกท่านด้วยนะครับ ถึงไม่มี 4G ก็ดูได้ทำอะไรเรา โอ้ย ไม่ใช่โว้ย ไม่ใช่โว้ย ทีเดียวตายโหดมาก วันนี้เราอยู่กับเกมเดิมนะครับ minecraft PE Pocket นะครับ โอ้ย ยังแหลกเหมือนเดิมเพราะภาพสวยมาก ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมเอาของพวกนี้มาจากไหน ฝนตกนะครับ ผมมาตอนฝนตกนะฮะ มันจะมีสกอร์เปียนโผล่มา ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน แมปใหม่นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย พอฟ้าผ่า เดี๋ยวจะไปตามหาม้าของเรากัน ม้า ม้าอยู่ไหน ม้าข้าหาย โกเลมข้าหายหมดแล้ว หายหมดแล้ว หายหมดแล้ว หายแล้วอ่ะ มันมีฟ้าผ่าแล้วด้วย อันตราย มันช่างอันตรายซะเหลือเกิน ฮะ นั่นมันอาหาร อาหาร อาหาร พวกแกคืออาหาร อาหาร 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 เป็ด เป็ด อยากกินเป็ด เป็ด นี่นาทีหนึ่ง อย่า ไหนออกมา ออกมา นั่นไง แกอยู่นั่นไง มา ผมเนี่ยนะครับว่าเวลาเราจะลงจากหลังม้า ลงไม่ได้จริงๆเลย ไม่รู้ทำไง แล้ว จริงๆนะฮะ มันเป็นที่โปรแกรมอะ มันเป็นที่โปรแกรมเลยฮะ โปรแกรมอัดนะฮะ ว่าเพราะว่าภาพมันสวยเกินไป ก็ถึงทำให้มัน แต่ว่าตัวเกมลื่นนะฮะ ลื่นพอไม่ได้อัดมันลื่นมากเลย แต่ว่ายังไงก็ต้อง มันอยู่ที่โทรศัพท์กากด้วยฮะ แต่ไงก็เก็บตังค์ซื้ออยู่ เอ้ยเอาละวันนี้เราจะทำอะไรดี โอ้ยวันนี้เราจะทำอะไรดีรอให้ฝนหยุดดีกว่าเข้าบ้านก่อน นี่กว่าจะหาของได้แต่ละอย่างเนี่ย ช่างยากเย็นซะเหลือเกิน เอาละขอกินข้าวเลย บางอัน drop ได้จาก scorpion ฮะที่มันโผล่มา ตอนฟ้าผ่า ผมก็ชอบมันเหมือนกันเป็นอะไรที่ ดูเจ๋งดีฮะมันทำได้นะฮะภาพมันสวยมากแล้ว อยู่ๆฟ้า หัวกะโหลกขี่ม้ามา โหอย่างเท่ฮะ เราไปครับอานม้าก่อนนะไม่รู้ครับได้ไหม เนื้อเราพอหรือเปล่าหรือเรามีอานม้าอยู่แล้ว เรามีเนื้ออยู่2อัน รวมกันเป็น4อันนี้เรามี ไหม อันนี้ ไม่มี เราอานม้านี่ ครับยังไงนะ อานม้า อานม้าอานม้า โอ้ยไม่รู้อานม้าครับไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีนะฮะ ตอนนี้ ฝนน่าจะหยุดแล้ว อ๋อยังไม่หยุดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไป ลง หาของดีกว่า ตายเถอะเอง เดี๋ยวเราจะไปหาทรัพยากรนะฮะเมื่อวานเราเข้าในนี้ ผลกันนะฮะตอนนี้ เห็นนะฮะแอนยังอยู่เลยโอ้ย โอ้ชิต มายึดพื้นที่ก่อน นี่มันคุม โอ้โห นี่มัน สุดยอดทรัพยากร เจ๋ง เยโด เดี๋ยวเราจะไปหา เดี๋ยวจะไปขุดไอ้นี่ก่อนนะฮะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้ฝนตก ที่บ้านฝนตกด้วยอากาศเย็นมาก แต่ก็ยังเปิดพัดลมอยู่ เสียใจด้วยบ้านผม โอ้ โอ้เยอะใช้ได้เลยเว้ย โอ้เยอะดีเยอะดี โอ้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  โอ้เจ๋งเจ๋งครับเจ๋ง เราตีค้างคาว ได้ตีไม่โดนหรอก เพราะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านี่ เจออีกแล้วมันคือถ่านหินนั่นเองหลายคนอาจจะไม่ดีใจนะสำหรับ คนเล่นใหม่นะฮะโอ้โหมันเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดมากเลยฮะ หาแป๊บเดียวเองฮะ ประมาณขุดไป เพราะว่าเมื่อวานผมได้ ไอ้นี่มาแล้วผมได้เหล็กมาแล้วก็เลย คราฟไอ้นั่น ก็เลยไปขุดทองได้ง่ายๆหน่อยขุดทอง เฮ้ยไม่ได้ไปทำ เปล่านะเว้ย โอ้ยแหลกจริงๆทำไมมันแหลก ฮะนี่มัน โอ้มันเหล็กนี่ โอ้เหล็กนี่สำคัญเหมือนกันกดก่อน จงเอามา เอามา ข้าคือสปาร์ตันอย่าย้ำนะเว้ย ที่ปักไฟเพราะมันมืดไม่กลัวมอนสักนิดเลย จริงๆเนี่ยที่ปักไฟนะไม่กลัวมอนนะกลัวมืดมันมืด พูดตรงๆเลยเนี่ยไม่กลัวเลยมอนเนี่ยมอนอะไรกระจอก โอ้ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยสักนิด เรามันเฮ้ยสุดยอดอ่ะเราไม่ต้องกลัวมอนโอ้โห กระจอกมากเลย โอ้โหโครงกระดูกอะไรไม่รู้แม่งยิงธนูได้ ไม่โคตรขี้โม้ นะผียังไม่ขี้โม้เท่ามันเร็วโห ซอมบี้เดินตบคน ปฏิวัติวงการซอมบี้นะฮะซอมบี้เดินตบคน ผมว่าสักวันเราจะไม่สามารถเล่น minecraft บนโทรศัพท์ได้นะครับเพราะว่า ยิ่งอยู่ยิ่งกราฟิกนี่โคตรสุดยอดขึ้น เกินกว่าโทรศัพท์ธรรมดากากๆจะเล่นได้ฮะขนาดผมนี่ แหลกแล้วแหลกอีกครับไม่รู้จะแหลกไปไหนแต่ What the fuck รู้สึกเมื่อกี้เหมือนกับดักไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ ไหนนะ น้อยเนาะ เฮ้ยท้อง เหล็ก โอ้ทรัพยากรเยอะมาก รู้สึกผมเคยเล่นอยู่เวอร์ชันหนึ่งนะฮะทรัพยากร พวกเหล็กเนี่ยหายากมากเลยต้องขุดแบบลึกลึกสุดๆเลย แต่ ว่า หาง่ายมากเลยฮะ แหมเอ้ยหายากหาง่ายมากของ เด็กเนี่ยโอ้โห อ้าว ตันแล้วเหรอ ฮะตันแล้วเหรอ เพื่ออะไรเนี่ยตันแล้ว ตัน เว เราจะไปตีมอนกัน ชักดาบของท่านออกมาสปาร์ตัน ไอสัตว์มืดมากติดไฟก่อน สปาร์ตันทำไมมันมืด สปาร์ตันสปาร์ตันออกมา ข้างบนมันมีอะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายตาย เมื่อกี้มันเกิด เฮ้ยเมื่อกี้ตีแค่ทีเดียวเองนะ เฮ้ยเมื่อกี้ตีแค่ทีเดียวเองนะ ทำไมมันถึงทำกับฉันได้ โอ้ตีทีเดียวปิดทางหมดเลย โหดร้ายมาก เมื่อกี้ได้อะไร นะอะไรวะ เอ๊ะ ไม่มีอะไร สงสัยตาฝาด อะไรทางตันอีกแล้วอ๋อสงสัยเป็นจุดเกิดมอน เดี๋ยวจะมาทดลองดูนะว่าเราจะฟัน ค้างคาวโดนไหมค้างคาว ตอยตอยตอยโอ้โดนด้วย เฮ้ยแม่งบัก เอาละ ไหน มีอะไรอีกไหม รู้สึกว่า หลงอ๋อเจอแล้วเจอทางออกแล้ว เฮ้ยงั้นไปได้อ่ะ อ๋อไม่ได้ อ๋อหมดแค่เนี้ยโอ้อะไร ใหญ่ก็ได้ อ๋อนี่ไง อ๋อไปได้อีกนี่ เราก็ว่าอยู่ทำไมมัน ไอ้เหี้ยใครเอา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ก็ได้ของฟรี โอ้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้อันตราย ทุบแม่งเลย ทุบแม่งเลยบอกเลยครับ ตัวอันตรายฮะ เก็บก่อนครับ ได้ของฟรีนะฮะ ของฟรีนี่ไม่ต้องพูดมากนะฮะ เก็บครับ เก็บรัวๆครับ อะไรไม่รู้ครับ รัวๆครับ ของฟรีชอบครับ ของฟรีใครๆก็ชอบ ใครๆก็รัก จะพูดมากทำไม ไปออกมาอีก อะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคือ พวง ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยขอบด้วยว่า ไอ้หนังสือเวทมนต์เนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร ผมก็อยากรู้นะผม เพราะว่าผมไม่ได้เล่น minecraft แบบจริงๆจังๆแบบรู้ทุกซอก ทุกมุมของ minecraft แต่ว่าผมก็พอแค่รู้แบบ พื้นฐานนะ ถ้าเอาความรู้ไปเปรียบเทียบกับ คนที่เขาเล่นจริงๆก็ผมมันแบบ อะไรประมาณเนี้ย อยากรู้จริงๆนะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้บ้างนะฮะ ไอ้หนังสือเวทมนต์มันเอาไว้ทำอะไร ไงก็ต้องขออภัยที่มันแหลกอะไรแบบนี้ มันที่จริงมัน ตัวเครื่องมันไม่แหลกหรอกครับ มันตอนที่ไม่ได้แคส แต่ว่าพอเริ่มแคสแล้วมัน แหลกแล้วครับ มันเริ่มค้างแล้ว ผมต้องไปต่อแล้วมันดูมันไม่ต่อเนื่องของคลิปนะความไม่ต่อเนื่องของคลิป มันดูมันไม่ค่อยสนุกนะฮะ ต้องขออภัยมากเป็นอย่างสูงเลยฮะ พอบางครั้งเวลากำลังจะพูดมันๆเถอะ เริ่มค้างแล้ว ค้างนู่นค้างนี่ค้างนั่น ค้างจน ไม่รู้จะค้างไง ข้าจะเป็นราชาโจรสลัดอุ้ย อะไร เฮ้ย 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 นี่คืออะไร เจาะไอ้นี่มา อ๋อ เห็นแล้วก็รู้แล้ว น้ำนั่นเอง อ๋อ มัน อาจจะแหลกๆไปบ้าง เพราะว่า เฮ้ย เฮ้ย จะพาไปไหน โอ้ย เอาไอ้สัตว์ตันซะ ตันซะงั้น ต่อ เนี่ยปิดนะปิดทางเลยแม่ง อ้าว ทางก็ตันสิน้องเอาขึ้นกลับเหมือนเดิม โอ้ยทำไมถึงทำกับฉันได้ ไงก็เดี๋ยวตอนนี้ขอหาทางขึ้นให้ได้ก่อน โอ้ยทำไมมัน โอ้ยขึ้น ในที่สุดเราขึ้นมาได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า ขึ้นมาแล้วไปดีกว่า มันจะไม่ลงไปแล้ว เดี๋ยว หาที่ปิดคลิปก่อน หาที่ปิดคลิป โอ้ยอุ้ยตรงนี้มีอะไรอีกไหม นี่ข้างล่างถ้าขุดไปจะเป็นอะไร เอาไว้นี่แหละเอาไว้เก็บของ เอาละเราคำจากเปียนได้แล้ว แต่ไข่ monster นี่มันหาจาก ไหน เห็นดูทำไมมันหาง่ายกันจัง เอ๊ะ ข้างบนนั้น อ๋อ มันทะลุมาอีกทางนึง โอ้ อ๋อเหล็กมันหาง่ายนี่ อ๋ออยู่ตรงภูเขานี่เอง โอ้มันก็ไม่ได้หายาก เป็นความคาดหมายนะ แล้วทำไมมันไม่มืดไม่สว่างเลยวะ ดูเราอยู่แบบไม่รู้แสงเดือนแสงตะวันเลย โอ้โหเยอะเยอะแยะมากเดี๋ยวค่อยมาเก็บ รู้สึกว่าจะหลงบ้านแล้ว จอนนี้ เยี่ยม ถ้าใครรู้ว่าหนังสือเวทมนต์นี่เอาไปทำอะไรได้บอกหน่อยนะ อยากรู้ ม้ากระดูก อยากขี่อ่ะ แต่ฉันไม่มี อยากขี่ เฮ้ยอยากขี่อ่ะขอขี่หน่อยได้ไหมอ่ะ ขี่หน่อยได้ไหม แบบเหมือนหมามากเลย ดูไงก็ไม่ใช่หมา เป็นไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย อย่าหนีเซ่ ยังไงก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไงก็เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 นี่ตายซะงั้นแหละ